Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
เรื่องย่อคุณแม่สวมรอย การเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถคว่ำของพิภพ สุธารักษ์ เจ้าของบริษัทซุปเปอร์คาร์ บริษัทนำเข้ารถหรูชื่อดัง สร้างความสะเทือนใจแก่สมาชิกครอบครัวสุธารักษ์ทุกคนเป็นอย่างมาก ยกเว้นก็แต่ใครคนหนึ่งที่อาฆาตแค้นพิภพอย่างหนัก และหวังจะฮุบสมบัติของพิภพ แต่แล้วใครคนนั้นก็ต้องผิดหวัง เมื่อพินัยกรรมได้ระบุเอาไว้ว่า ทรัพย์สินครึ่งหนึ่งของพิภพจะต้องตกเป็นของ เด็กชาย พิพัฒน์ สุธารักษ์ ข้าวสวย และนางสาวศิยา รอดธรรมหนุน พริสตี้สาวที่แอบลักลอบมีสัมพันธ์กับพิภพจนให้กำเนิดลูกชาย และได้หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อ2 ปีก่อน โดยพินัยกรรมดังกล่าว มีเงื่อนไขสำคัญว่า นายอธิราช สุธารักษ์ น้องชายต่างมารดาของพิภพ จะต้องจดทะเบียนสมรสกับศิยา และใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างน้อย1 ปี เพื่อเป็นการปกป้องศิยา และทายาทโดยชอบธรรมของพี่ชาย หากไม่ปฏิบัติตาม ทรัพย์สมบัติทั้งหมดจะถูกยกให้การกุศลทันที พินัยกรรมที่ไม่เป็นธรรม สร้างความไม่พอใจให้แก่ทุกคนในตระกูล โดยเฉพาะคนคนนั้น ที่ยิ่งโกรธแค้น จนถึงขั้นจ้างมือปืนไปเก็บศิยา แต่คงเป็นคราวเคราะห์ของมือปืน เพราะดันไปไล่ยิง สินา น้องสาวฝาแฝดของศิยา ซึ่งมีดีกรีเป็นถึงสตันฮอลลีวูด ที่รู้จักกันในนาม ซูซี่เลอะ สินาจึงบูสนั่นไม่หวั่นเกรง แต่ก็เกือบพลาดท่า ถ้าไม่ได้ อธิราช ที่ผ่านมาพอดีช่วยไว้เสียก่อน อธิราชรีบพาหญิงสาวแปลกหน้าขึ้นรถหนีตาย สินาเองก็รีบจนไม่ทันได้เห็นใบหน้าผู้ช่วยชีวิตชัดๆ แต่ทันทีที่แสงไฟจากรถคันอื่นสาดเข้าหน้าอธิราช สินาก็จำได้ ทันทีว่าเขาคือพวกสุธารักษ์ คำคำหนึ่งผุดขึ้นมาในสมองอันตราย สินาจึงไม่ไว้ใจอธิราช และหนีเขามาโดยไม่ขอบคุณสักคำ สินากลับมาบ้านพร้อมกับความแค้นคุกรุ่น เธอมั่นใจว่าคนที่จ้างมือปืนมาไล่ยิงเธอ เป็นคนเดียวกับที่ยิงศิยาจนพิการเมื่อ2 ปีก่อน และคนร้ายจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคนตระกูลสุธารักษ์ ที่โกรธเกลียดศิยาในฐานะเมียน้อยของพิภพ สินาอยากลากคอคนที่ทำร้ายพี่สาวเข้าคุก เมื่อกฤษทนายประจำตระกูลสุธารักษ์ มาแจ้งเงื่อนไขในพินัยกรรม สินาจึงตัดสินใจจะสวมรอยเป็นพี่สาวเข้าไปสืบหาคนร้ายตัวจริง แต่สิยาคัดค้านหัวชนฝา เพราะเธอไม่อยากต่อเวรต่อกรรมกับสุธารักษ์และเป็นห่วงน้องสาวกับลูกชาย ในขณะที่กฤษกลับเห็นด้วยกับสินา เพราะเขาเองก็อยากสืบเรื่องการตายของพิภพและเจนธรรม พ่อของเขาที่ดูมีเงื่อนงำ กฤษจึงสัญญาจะปกป้องสินา และข้าวสวยด้วยชีวิต ทำให้สิยาต้องยอมลงเรือลำเดียวกันยังเลือกไม่ได้ แต่การสวมรอยเป็นสิยาไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะสินาต้องปลอมเป็นอัมพาตครึ่งท่อน สินาจึงต้องซักซ้อมอย่างหนัก โดยได้รับการเทรนจากนวลผู้จัดการส่วนตัวที่เปรียบเสมือนพี่น้องร่วมสาบานของสินา เมื่อถึงวันเข้าบ้านสุธารักษ์ สินาปรากฏตัวบนรถเข็น พร้อมนวลในฐานะผู้ดูแล และข้าวสวย วินาทีที่สินาได้สบตากับสมาชิกบ้านสุธารักษ์ทุกคน เธอก็สัมผัสได้ถึงแรงแค้น ความอิจฉาริษยา และความลับมืดมนบางอย่าง ที่ทำให้ทุกคนตกเป็นผู้ต้องสงสัยทันที ผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งคือ นาสยา เมียหลวงผู้ป่วยเป็นโรคหวาดระแวง และเคยบุกไปตบสั่งสอนสิยาเมื่อหลายปีก่อน ผู้ต้องสงสัยอันดับสองคือ ดาริกา น้องสาวของนาฏยาที่รักพี่สาวมาก ถึงขนาดยอมตายแทนพี่สาวได้ ผู้ต้องสงสัยอันดับสามคือ ภารดี น้องสาวของพิภพผู้หวงสมบัติของพี่ชายเหนือสิ่งอื่นใด ผู้ต้องสงสัยอันดับสี่คือ ภาวิณี แม่ของพิภพผู้เกลียดนิสัยเจ้าชู้ของลูกชาย และห่วงชื่อเสียงวงตระกูลเป็นที่สุด และผู้ต้องสงสัยอันดับสุดท้ายคือ อธิราช ลูกเมียน้อยที่เคารพพิภพเหมือนพี่ชายแท้ๆแต่เบื้องลึกอาจอิจฉา พี่ชายก็เป็นได้ สินามั่นใจว่าคนร้ายแฝงตัวอยู่ในคนกลุ่มนี้ จึงตั้งใจกระชากหน้ากากคนร้ายตัวจริงออกมาให้ได้ แต่เธอกลับถูกอธิราชพยายามกระชากหน้ากากเช่นกัน เพราะอธิราชจำได้ขึ้นใจว่าสินา คือผู้หญิงที่เขาช่วยชีวิตไว้เมื่อวันก่อน และผู้หญิงคนนั้นเตะต่อยได้คล่องแคล่ว ไม่มีทางใช่คนพิการ อธิราชไม่มีวันยอมให้ผู้หญิงต้มตุนมาตักตวงสมบัติของพี่ชาย จึงหาทางพิสูจน์ความจริง ด้วยการอ้างสิทธิความเป็นสามีเข้าไปนอนห้องเดียวกับสินา พอตกดึกก็ทั้งเกา ทั้งเคาะ ทั้งใช้ไม้ปั่นหูแย่เท้าสินา จนสินาเกรงขาแทบไม่ไหว ต้องตะโกนฟ้องคนทั้งบ้านว่าอธิราชจะทำมิดีมิร้าย สินาถึงรอดตัวไปได้หวุดหวิด แต่อธิราชก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาหาทางจับผิดสินาอีกหลายครั้ง โดยมี เลิศ คนขับรถคนสนิทคอยเป็นหูเป็นตา แต่สินาก็ไหวตัวได้ก่อนอยู่เรื่อยไป จึงทำให้อธิราชไม่เคยจับสินาได้สำเร็จ สินาต้องระแวดระวังอธิราชเป็นพิเศษ ระหว่างที่สืบผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งอย่างนาตยาไปด้วย แต่แล้วสินาก็ต้องแปลกใจ เมื่อพบว่านาตยาได้เปลี่ยนไปเหมือนคนละคน จากที่เคยอารมณ์ร้อน ใช้ความรุนแรง กลายเป็นคนสงบ เยือกเย็น เดาทางไม่ออก สินาจึงคิดหาวิธีเปิดโปงธาตุแท้นาตยาด้วยการปลดรูปนาตยาลง และเอารูปสิยากับข้าวสวยขึ้นแทน แต่คนที่เดือดเนื้อร้อนใจกลับกลายเป็นภารดี ผู้ต้องสงสัยอันดับ3 เพราะภารดีเกลียดที่สินาเข้ามาชุบสมบัติมือเปิบ แล้วยังเข้ามาทำตัวกร่างในบ้าน ภารดีจึงคิดยืมมืออธิราชกำจัดสินา ด้วยการใส่ไฟอธิราชถึงความสนิทสนมเกินเจ้านายลูกน้องระหว่างกฤษกับสินา ทำให้อธิราชรีบหาทางจับผิดทันที โดยการขับรถสะกดรอยตามสินากับกฤษไป แต่ระหว่างทางรถกฤษถูกใครบางคนเจาะน้ำมันเบรก ทำให้เกิดอุบัติเหตุรถชน กฤษบาดเจ็บสาหัส สิยารู้เรื่องเข้าจึงขอให้ ป้าอ๋อง และปื๊ดช่วยพาเข้ามาที่กรุงเทพเพื่อขอให้กฤษกับสินายุติแผนทั้งหมด กฤษดีใจที่สิยาเป็นห่วงเขา เพราะแท้จริงแล้วกฤษแอบชอบสิยามาโดยตลอด แต่ถึงอย่างนั้น กฤษก็ยังยืนยัน จะเดินหน้าสืบหาตัวคนร้ายต่อเช่นเดียวกับสินา สิยาเองก็รู้ว่าไม่มีทางบังคับน้องสาวสำเร็จ จึงจะยอมบอกหลักฐานสำคัญที่อาจเชื่อมโยงไปถึงคนร้าย แต่มีข้อแม้ว่าสินาต้องรีบจับคนร้ายให้ได้ภายใน3 เดือน ถ้าเกินเวลาจากนี้ต้องออกมาจากบ้านสุธารักษ์ หลักฐานที่สิยาว่าก็คือ ยารักษาโรคเบาหวาน ซึ่งตำรวจเก็บได้ในที่เกิดเหตุยิงสิยา ตำรวจจึงสันนิษฐานว่าอาจเป็นของคนร้าย และผู้ป่วยโรคเบาหวานคนเดียวในบ้านนี้ก็คือภาวินี ยิ่งสินาได้รู้ความจริงว่าภาวินี แข็งแรงกว่าอายุ และมีทักษะแม่นปืน ก็ยิ่งแสดงว่าภาวินีมีสิทธิ์เป็นคนยิงสิยา สินาจึงระแวงภาวินี และกีดกันภาวินี ไม่ให้เข้าใกล้ข้าวสวยทุกวิถีทาง เพื่อความปลอดภัยของหลานชาย แต่แล้วสินาก็พลาดท่าให้คนร้ายตัวจริงจนได้ เมื่อคนร้ายโยนตุ๊กตาตัวโปรดของข้าวสวย ลงไปในสนาม ทำให้ข้าวสวยต้องกระโดดลงไปเอา แต่ข้าวสวยว่ายน้ำไม่เป็นจึงเกือบจมน้ำตาย โชคดีที่ได้นาดยา กระโดดลงไปช่วยไว้ได้ทันข้าวสวยจึงปลอดภัย คดีคราวนี้ถึงตา ดาริกา ตกเป็นผู้ต้องสงสัย เพราะดาริกาแอบชอบอธิราชมานาน แต่พอสินาก้าวเข้ามาในบ้านอธิราชก็เอาความสนใจไปทุ่มให้กับสินา และข้าวสวยอย่างเดียว จนทำให้ดาริกาเกลียดแม่ลูกคู่นี้เข้าไส้ สินาตั้งใจจะเอาผิดดาริกาให้ถึงที่สุด แต่แล้ว ชนัดตำรวจเพื่อนซีของอธิราชก็เข้ามาแจ้งความจริงที่น่าตกใจว่า คนขับรถชนรถพิภพเป็นคนเดียวกับคนที่ขับรถชนกฤษนั่นหมายความว่า คนที่ฆ่าพิภพและจงใจฆ่าสิยาเป็นคนคนเดียวกัน สินาจึงเปลี่ยนใจไม่เอาเรื่องดาริกา แลกกับการเข้าไปทำงานในบริษัทซุปเปอร์คาร์เพื่อสืบหาหลักฐานมาจับคนร้ายตัวจริง อธิราชยอมตกลงให้สีนาเข้ามาทำงานเป็นเด็กฝึกงานของเขาเพื่อจะได้อยู่ในสายตาตลอดเวลา จึงทำให้ดาริกาเกิดความหึงหวงอธิราชจนหน้ามืดตามัว ดาริกาหาทางกลั่นแกล้งสีนาให้อับอายต่อหน้าลูกค้าที่โชว์รูมรถ จนอธิราชต้องออกโรงปกป้องสีนาทำให้สีนาประทับใจว่าอธิราชเป็นเจ้านายที่ยุติธรรม ยิ่งสีนาได้ใกล้ชิดอธิราช เธอก็ยิ่งพบว่าเขาเป็นคนจิตใจดี และอ่อนโยน แต่นั่นก็ยังไม่ทำให้สีนาหายเคลือบแคลงในตัวอธิราชได้ ทางด้านกฤษได้เบาะแสสำคัญว่า ก่อนตายพิภพและเจนทำกำลังตามสืบคนโกงบริษัท ซึ่งเป็นไปได้ว่าคนโกงอาจฆ่าปิดปากพ่อเขา กฤษสงสัยนาฏยาซึ่งเป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชี และหาทางเข้าไปทำงาน ประกบติดเพื่อสืบนาฏยา นาฏยารู้ทันว่ากฤษสงสัยตนก็ไม่พอใจอย่างมาก คิดสั่งสอนเด็กอย่างกฤษสักตั้ง แต่ไปไปมามาเธอกลับตกหลุมรักความดี และความเป็นสุภาพบุรุษของกฤษจนถอนตัวไม่ขึ้น ในขณะที่สีนาได้เบาะแสจากนนทวัฒน์พนักงานฝ่ายซ่อมแซมรถว่าวิเศษน่าสงสัย สีนาจึงสืบจนพบว่าวิเศษลักลอบทำธุรกิจรถหนีภาษี ซึ่งเป็นไปได้สูงว่าวิเศษจะโกงเงินบริษัทไปลงทุน นั่นทำให้ภารดีกลายเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่ง เพราะเธอเป็นภรรยาของวิเศษ ซึ่ง จุดนี้ ภารดีมีแรงจูงใจสูงสุดในการกำจัดพิภพเพื่อครอบครองบริษัท และกำจัดสิยาเพื่อไม่ให้มาเสวยสุขบนกองสมบัติพิภพ ทางด้านอธิราชเองก็สงสัยในตัววิเศษ และร่วมมือกับนาฏยาเพื่อพิสูจน์ว่าภารดีข้องเกี่ยวด้วย หรือไม่ นาสยาจึงให้พิเชษเลขาของนาตยา ซึ่งเป็นเด็กกำพร้าที่นาตยารับมาเลี้ยง ไปสืบเอาจากพราวตา เลขาของวิเศษ ที่แอบลักลอบเป็นชู้กับวิเศษ แต่ก็ยังไม่ได้หลักฐานสำคัญ พิเชษจึงต้องแกล้งจีบน้ำหนึ่ง ลูกสาวของภารดี และวิเศษ เพื่อเข้าไปเอาหลักฐานในบ้าน นาสยา และอธิราชจึงได้หลักฐานมาเอาผิดวิเศษในที่สุด แต่แล้วในขณะที่อธิราชกับสินาจะเอาหลักฐานไปแจ้งจับวิเศษ ก็มีมือปืนขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาหมายจะเอาชีวิตสินา โชคดีที่อธิราชเข้ามาขวางกระสุนไว้ได้ทัน อธิราชเสียเลือดอย่างหนักจนหมดสติไป สินาจึงจำต้องต่อสู้กับมือปืนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สินาปั่นรถเข็นเข้าหามือปืน ในขณะที่มือปืนก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าหาสินา ทั้งคู่เข้าปะทะกัน แม้สินาจะสู้มือปืนได้สำเร็จจนมันต้องรีบหนีไป แต่ดาริกาที่ตามมาทีหลังกลับเห็นตำตาว่าสินาเดินได้ ความลับว่าสินาปลอมตัวเป็นสิยาจะแตก หรือไม่ จะทำอย่างไรเมื่อสินาเริ่มตกหลุมรักอธิราชผู้เป็นศัตรู และคนร้ายตัวจริงคือใครกันแน่ ติดตามชั่วโมงกันต่อได้ในละคร คุณแม่สวมรอย